ความเครียดส่งผลต่อไทรอยด์อย่างไร ไปฟังคำตอบในคลิปนี้กันครับ หนึ่ง เพิ่มการหลั่งคอร์ติซอล คอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนความเครียดจากต่อมหมวกไต ถ้ามีมากเกินไปจะทำให้ไทรอยด์ทำงานลดลงได้ ส่วนเทคนิคจัดการความเครียดรอฟังท้ายคลิปนะครับ สอง กระตุ้นการอักเสบในร่างกาย ความเครียดทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย และอาจรบกวนการทำงานของไทรอยด์ได้ครับ
สาม
มีผลต่อการนอนและพลังงาน ความเครียดมักจะทำให้นอนไม่หลับหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ ซึ่งส่งผลต่อการควบคุมฮอร์โมนไทรอยด์ เมื่อร่างกายเหนื่อยล้า ไทรอยด์อาจทำงานหนักขึ้นเพื่อชดเชย หรือในทางกลับกันอาจทำงานน้อยลงจนรู้สึกหมดพลัง สี่ มีผลต่อระบบย่อยอาหารและลำไส้ ลดการย่อยอาหารหรือทำให้ลำไส้ระคายเคือง ถ้าลำไส้มีปัญหาไทรอยด์ก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ ห้า ทำให้อาการไทรอยด์แย่ลง ในไทรอยด์ต่ำทำให้รู้สึกเหนื่อย เพลีย หรือซึมเศร้ามากขึ้น ในไทรอยด์สูงอาจทำให้หัวใจเต้นเร็ว วิตกกังวล หรืออาการสั่นแย่ลง ผมแนะนำเทคนิคจัดการความเครียดกับเรื่องบางเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ด้วยคำว่าช่าง ครับผม